พูดถึงการเทรดของ ChrisPaul กับ JordanPoole กันสักหน่อยนะครับ ตื่นเช้ามากำลังจะลุ้นเรื่องการ draft มากกว่า แต่พอเห็นข่าวปุ๊บตาสว่างหายง่วงเลย การเทรดครั้งนี้ของ Golden State Warrior ที่เอา ChrisPaul มาเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนก็ต้องคิดเหมือนกัน ว่าการมาของ ChrisPaul เนี่ยจะช่วยงานให้กับ Golden State Warrior ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็เต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเพลย์ออฟพอมาแบบนี้เนี่ยเหมือนทำให้ Golden State Warrior เนี่ยทีมมีอายุที่มากขึ้น มีการเล่นที่ช้าลง มีการเล่นที่ตัวเล็กลง นี่คือคำถามหลักๆ เลยที่แฟนๆ ของทั้งทีมเนี่ยต้องคิดเอาไว้ เราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าทั้งทีมเนี่ยจะเดินหน้าหมากไหนกันต่อ เพราะว่าดูแล้วแค่นี้เนี่ยไม่พอแน่นอน ในส่วนของ JordanPoole ที่ไปอยู่กับ Washington Wizards ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเหมือนเป็นการสตาร์ตตัวของเขาใหม่ เป็นการเริ่มต้นกับทีมใหม่คราวนี้เนี่ยมีบทบาทเป็นตัวจริง เป็นตัวหลักเป็นคนทำแต้มหลักให้กับทางทีมอย่างแน่นอน ผลงานของตัวเขาในฤดูกาลที่ผ่านมากับ Golden State Warrior เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับในภาพรวม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโห